การถักสายยงยศเนตรนารีเราจะใช้ เชือกสีเลือดหมูความยาวเชือกประมาณ สี่ร้อยแปดสิบถึงห้าร้อย เซนติเมตร โดยเราจะนำปลายเชือกทั้งสองเส้นมาทบกันนะครับ จะแบ่งเชือกอีกเส้นหนึ่งให้ยาวกว่าอีกหนึ่งเส้นนะครับ โดยมีความยาวกว่าคือในลักษณะของหนึ่งกำมือหรือประมาณ สิบห้า เซนติเมตร เสร็จแล้วเราก็จะมาทำเชือก โดยเราจะแบ่งเชือกให้ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สอง สี่ หก โดยปลายเชือกที่เราแบ่งกันไว้แล้วนะครับ ปลายเชือกที่เส้นยาวกว่า และก็เส้นสั้นกว่าเห็นไหมครับ โดย เราจะปล่อย เชือกที่เส้นสั้นกว่าออกไปครับ เมื่อเราปล่อยปลายเชือกสั้นออกไปแล้ว เราก็จะได้เชือกทั้งหมดห้าเส้นนะครับ สาม สี่ ห้า นะครับ นำปลายเชือก เส้นยาวนะครับ มาพันหนึ่งรอบนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาถัก สามเส้น แล้วมันก็จะมีเชือกอยู่ห้าเส้นนะครับ ฝั่งสามเส้นขวามือนะครับ ฝั่งสองเส้นอยู่ทางด้านซ้ายมือ เราก็จะถักไป ฝั่งสามเส้นอยู่ขวามือนะครับ ฝั่งสองเส้นอยู่ซ้ายมือ เส้นที่อยู่นอกเราดึงเข้าในนะครับ จากสามเส้นก็จะกลายเป็นสองเส้นนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะกลายเป็นสามเส้นนะครับ เส้นอยู่นอกดึงเข้าในครับ นะครับ สามเส้นมาอยู่ฝั่งขวามือ เส้นอยู่นอกดึงเข้าในตรงกลางนะครับ ซ้ายมือสามเส้น เส้นนอกดึงเข้าตรงกลาง ขวามือครับ ทางด้านซ้ายมือเส้นด้านนอกก็ดึงเข้าตรงกลาง พอมาถึงทางด้านขวามือสามเส้นนะครับ ขวามือเส้นนอกก็ดึงเข้าตรงกลาง ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดของปลายเชือก ถักไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราถักไปสักครู่แล้วนะครับ เชือกก็จะพันกันแบบนี้ เราก็จะแกะปลายเชือกออกนะครับ ไม่ให้พันกันนะครับ แกะเชือกออกไม่ให้พันกันนะครับ เมื่อเราเมื่อเราถักไปสักครู่นะครับ เชือกจะพันกัน แล้วก็แกะเชือกออกไม่ให้พันกันนะครับ เราก็จะถักไปเรื่อยๆครับ สามเส้นถักไปสองเส้น ถักไปเรื่อยๆครับ สาม เส้นนอกดึงเข้าใน ขวามือ สาม เส้นนอกดึงเข้าใน เราก็ถักไปเรื่อยๆนะครับ จนปลายเชือก จะหมดนะครับ สามเส้นก็ดึงเข้าตรงกลาง ถักไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราถัก ได้จนสุดเชือกแล้วนะครับ ก็จะมีรูอยู่นะครับ เราก็จะนำปลายเชือกที่เราถักนะครับ ปลายเชือกนะครับ มาสอดเข้า สอดลงล่างนะครับ ของรูที่อยู่ตรงกลางนะครับ สอดลงไปแล้วก็ดึงครับ นะครับ เราก็จะได้ ในลักษณะของสายยงยศของเนตรนารีนะครับ ดึงเชือกปรับเชือก ให้มีลักษณะของ เท่าๆกันนะครับ เมื่อเราถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ความยาวของ สายยงยศเนตรนารีที่เราถักนะครับ มีความยาวเมื่อถักแล้วนะครับ มีความยาว ห้าสิบหก เซนติเมตร ปลายเชือกตรงนี้นะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร ส่วนปลายเชือกด้านนี้นะครับ เราก็จะมาติดกาวหรือนำเข็มกับด้ายมาเย็บให้มีลักษณะของเป็นรูเพื่อที่จะไปคล้องกับกระเป๋านะครับ ส่วนปลายเชือกที่เหลือนะครับ เรา นำ ผ้าสีแดงนะครับ มาผูกหรือเย็บติดครับ แล้วเราก็จะนำปลายเชือกอีกด้านหนึ่งนะครับ มาสอดเข้า ให้มีลักษณะ แบบนี้นะครับ เราก็จะได้ สายยงยศเนตรนารี ขอบคุณครับ